ให้เรากลับใจด้วยกัน และเราเข้าไปสู่รักวิเศษนั้นด้วยกัน พระเจ้าพระองค์จะทำอะไรก็ได้ พระองค์จะใช้ใครก็ได้ แต่พระองค์ให้โอกาสและใช้เรา นี่คือรักวิเศษของพระองค์ที่พระองค์ไม่ได้อยากเข้าไปดินแดนพันปีแล้วพระองค์ต้องเหงาด้วยการที่ไม่มีเราอยู่ข้างๆ ถ้าใครไม่รับใช้ได้เข้ายุคพันปี แต่พี่น้องไม่ได้ครอบครองสิบเมือง พี่น้องจะรู้สึกว่าตัวเองมาทันมาทำอะไรที่นี่ พี่กวีอยู่ในคฤหาสน์อย่างหรู เดินมาปกครองพวกเรา เราอยู่กระต๊อบหลังเล็กๆ มีเสาหรือเปล่าก็ไม่รู้ พระเยซูและเอกับฟ้าไม่ได้อยากให้พี่น้องเหนื่อยกับงานรับใช้ แต่เราอยากให้พี่น้องรับใช้ด้วยความรัก และรื้อฟื้นความรัก ตอบแทนพระองค์ด้วยความรัก พระองค์มีบำเหน็จให้กับพวกเรา เดี๋ยวเราอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเจ้าค่ะลูกขอที่พระองค์จะเทความรักของพระองค์ไปเพื่อที่จะให้เขากลับใจว่าเพราะรักวิเศษของพระองค์ พระองค์จึงอยากให้บำเหน็จกับพวกเขา และอยากให้บำเหน็จกับทุกคน พระองค์อยากเห็นเขานั่งอยู่บนบัลลังก์ของของพระองค์ พระองค์ถึงได้ใช้ปากเราให้มารื้อฟื้นผู้รับใช้ ขอพระองค์เทความรักลงไปที่เขา ว่าพระองค์อากาเป้พวกเขาเท่าไหร่ พระองค์รักแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างไร พระองค์ยอมตายแทนพวกเขาได้อย่างไร และพระองค์รักเขาจนกระทั่งพระองค์อยากให้เขานั่งอยู่บนบัลลังก์กับพระองค์ อยากให้พวกเขาได้รับบำเหน็จ อยากได้ให้พวกเขาได้รับมงกุฎ อยากให้เขารับใช้ด้วยหัวใจที่ไม่เบิร์นเอา อยากให้เขารู้ว่าพระองค์อยู่ข้างๆเขาในทุกอย่างที่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นงานรับใช้หรืองานประจำ ให้เขาได้รู้ว่าทุกครั้งที่เขาจะทำอะไรให้เขาเรียกพระองค์ไปด้วย ทำด้วยกันสนุกกว่าเดินคนเดียว ให้เขาได้ยินเสียงนี้แล้วเขาเรียกพระองค์ก่อนที่เขาจะทำทุกอย่าง เติมความสัมพันธ์กับพระองค์ก่อน ก่อนที่จะออกไปทำงาน ประจำ ก่อนที่จะออกไปทำไร่ทำสวน ก่อนที่จะออกไปรับใช้ในอาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้าค่ะ ใครที่เขาเบิร์นเอาอยู่ ใครที่เขายังหนืดอยู่พระเจ้า ขอพระองค์เทความรักลงไปละลาย นำเขากลับไปในวันแรกที่เขารับใช้พระองค์ วันแรกที่เขารับเชื่อพระองค์ ว่าความรักของพระองค์มันไม่เก่าเลย แต่เจ้าหรือเปล่า ที่เจ้าออกห่างจากเรา หรือฟื้นเขาเถิดพระองค์ ดึงเขาคืนกลับมา อย่าให้เขาล่วงหล่นเลยพระองค์ ลูกขออธิษฐานในนามเยซู อาเมน